ฟิล์มฟิล์มฟิล์ม ฟิล์มถ่ายข้างล่างนี่ขึ้นไปหามัน ถ่ายข้างล่างขึ้นไปหามัน
อันนี้มาดูก่อน หมื่นซะแล้วคมงอน อ่ะพอให้ไหม
ทำตาเชื่อมองเราดูดิ จะกินใช่ไหม โอ้ลิ้นยาวลิ้นยาวปื๊ดลาวปื๊ดยาวปื๊ด ใช่ไหม อร่อยปะ อร่อย ดูทำไมแย่งพี่ อันนี้อ่ะลูกอ่ะอ่ะมาเร็วเร็วเร็วสาวสวย กินสิลูกกิน เฮ้ยดูดิ อีนี่กินหมดเลยอ่ะ
นี่เป็นลูกหมีขอเอามาไว้ให้ถ่ายรูปกันเขายังเล็กอยู่ไม่ต้องให้อาหารก็ได้นะครับตัวนี้เจ้าหน้าที่ขอให้อาหารเองนะครับหมีขอตัวแค่นี้อายุแค่7 เดือนกว่าเท่านั้นแต่ถ้าหากอายุสัก2 ปีเขาจะมีขนาดใหญ่กว่านี้หลายเท่าโตเต็มที่จะมีน้ำหนักมากกว่า30 กิโลถ้าโตเต็มที่แล้วเป็นสัตว์ที่มีในประเทศไทยครับไม่ได้นำมาจากต่างประเทศ เชิญครับผม
หนูไม่เอาเลยนะ
ไม่มีอันตรายครับแต่ถ้าหากว่ามองแล้วไม่สบายใจก็กรุณาห้ามเด็กอย่าเข้าไปใกล้ถ้ายืนใกล้ๆมันจะไต่ขึ้นมาหมีครับผมอันนี้เป็นลูกหมีขออายุ7 เดือนกว่านะครับวันที่3เดือนหน้าจะอายุได้8 เดือนแล้ว ครับสัตว์มันไม่ได้น่ากลัวทุกชนิดอย่างที่เข้าใจนะครับความน่ารักของสัตว์ก็มีอยู่นะครับทางสวนสัตว์ก็เลยจัดเอามาไว้ให้สำหรับท่านที่อยากมาลองมาสัมผัสจับเล่นหมีขอโตเต็มที่มีน้ำหนักมากกว่า30 กิโลนะครับอยากจะเห็นตัวโตถัดจากคอกสีส้มข้างหน้านั้นไปมีบ้านต้นไม้ที่ติดกับคอกนั้นอะไรที่มันอันตรายจริงๆสวนสัตว์จะไม่ทำให้เป็นลักษณะการเสี่ยงนะฮะหากเอามาไว้แบบนี้จะต้องแน่ใจว่าปลอดภัยกับทุกคนแต่ก็เข้าใจว่าหลายท่านมองยังไงก็ยังเห็นว่ามันดูน่ากลัวเป็นสัตว์ป่าประมาณนั้นก็ขอโทษนะครับถ้าทำให้กลัว
แล้วชอบเล่นคู่กับไอ้ป้องไอ้เป้ยเนี่ย
มันร้ายไง อ่ำดังดังเรื่องเดียว
ดังเรื่องอะไร
ตั้งแต่มันเล่นเรื่องแรกที่ไหนโซ่เสน่หาคู่กับอ่ำ
ที่มันเป็นเล่นคู่กับไอ้ชาคิดนะ
ใช่ อาทิตย์เคยดูโซ่เสน่หาป่ะ ที่ออยอ่ำแสดง ออยธนา
แต่รู้ว่าที่มันเล่นคู่กับชาคิดอะดังอะที่มันเล่นเป็น แล้วมันชอบไปโลกที่เมียมันขายไม่ได้อะ
อันนั้นหนังใหญ่เรื่อง
หนังละครเนี่ย
ฟิล์มเพื่อนฝูงพบกันก็สังสรรค์กันหน่อย
สวัสดี
กินให้เต็มอิ่ม
ไม่เจอกันนาน
อย่าแย่ไปใกล้นะ
โหปากสั่นเลยเห็นไหม
เฮ้ย เอามือเข้าไปใกล้
อะไรกัน
หาเรื่องหาเรื่อง
เขาไม่กัดหรอก
ไม่มีไม่กัด
ดูดิดูเขาทำปากสั่นๆด้วย
ไม่เป็นไร
ใกล้ๆเลย คอเด็กป่องเลยอะ ป่องเลยอะ ป่องมาก โอ้บันไดอะไรจะหาผมเมื่อไหร่ เดี๋ยวได้เอาว่างมาให้ช้างเลย
โหขัด9 ทีสองขั้นเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยเจ๋งอ่ะ คนแก่ไขข้อไม่มีก้าวอะไรวิ่งได้แล้วปะเนี่ย ห้ามเคาะห้ามเรียก
มันมีรู